ตื่นต่อต่อ
เชี่ยมึงมานอนข้างกูทำไม
มึงไม่มีที่นอนแล้วใบหน้าง่วงนอน
กูไปเข้ากลุ่มละ แล้วมึงก็ออกจากห้องกูไปด้วย
เค
เข้ากลุ่มดีกว่า
ทุกคนไปเล่นเกมกันไหม
เอเวดานัก
จอยตามมาเลย
2 ชั่วโมง ผ่านไปปะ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 มึงก็ชุบแต่นายเนอะ
แหมมึงก็ล้มบ่อยอ
อย่างน้อยนี่เขาก็ไม่ชุบมึงอะ
อาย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 า
คริสหาพ่อง
หยุด
อืม
พวกมึงกูไปนอนก่อนนะ
พวกมึงกูไปนอนก่อนนะ
ยังไงเนี่ยคู่นี้ เอาไปละ
พี่ไนท์ขาวันนี้ค้าสายกันไหมคะอ
กูไม่อยากคาสายกับควาย
อะไรยะ
กูไปดีกว่าเหม็นสาบคนแถวนี้
เอาอีนี้
มีอะไรกูจะนอน
คาสายกันไหม
เอออก็ได้ว่ะ
มิ้นกูมีอะไรจะบอก
อะไร
กูชอบบกบก มึง
รับก็ได้เดียวใครแถวนี้งอน
เย่
แต่งตัวคู่กันไหม
ได้กับ
แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ
กับ
ไปดีกว่า
เอา ทุกคนกูมีแฟนแล้ว
วงเล็บเปิดหวังว่าจะเป็นเราละไม่ใช่อีมินนะอวงเล็บปิด
ใคร
มิ้นใบหน้ายิ้มเยาะ
อะไรยะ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 
แล้วคู่มึงอะ
กูไม่มีครู
มึงเอาไงปอน
เป็นก็ได้
ระบบตัวละครทุกคนจะเปลี่ยนอัตโนมัตินะคะ
วงเล็บเปิดเชี่ยวงเล็บปิด
วงเล็บเปิดอวงเล็บปิด
บอกแล้วข้าสาว
อะไรยะ
กูเพิ่งรู้ว่ากูมีแฟนสวยขนาดนี้ใบหน้าส่งจูบ
55,555
จบแล้วจะลามาช้าแต่มานะ